ค่ะพี่น้องเมื่อแพรวพราวแสงทองออกมาโพสต์นะคะ พร้อมแคปชั่นรูปน่ารักน่ารักเห็นแล้วเอ็นดูมากๆค่ะ กับภาพที่ซันวงศธรนะคะ เพิ่นทำหน้าที่ดูแลน้องโตเกียวนะคะ พี่น้องคะเป็นภาพที่เอาน้องเขามานอนอยู่ในอกแล้วก็กินนมหลับไปเทิงปะปีแล้วก็หลับไปทั้งลูกชายด้วยนะคะ พี่น้องคะเป็นภาพที่น่ารักมากๆ แล้วแพรวพราวแสงทองนะคะเพิ่นก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ บอกว่าถ้าจะบอกว่าผู้หญิงชอบคนดี มันก็ไม่ผิดหรอก แต่คนที่แสนดีน่ะมันหายาก ทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวทั้งนั้นสำหรับผู้หญิงอย่างเราไม่ได้ชอบคนดีเวอร์วัง แต่ชอบคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เรารักเรายังไงก็รักเราอย่างนั้นและรักมากขึ้น ดีกับเรายังไงก็ดีกับเราอย่างนั้น ไม่ใช่แรกรักมันหวาน นานวันมันขม และที่สำคัญต้องรักครอบครัวเราด้วย แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ดีมากๆ100%แต่ขอแค่ดีกับคนที่คุณรักเท่านั้นก็พอ พี่น้อง เป็นคำเว้าที่ออกจากใจแพรวพราวแสงทองพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นได้แคปชั่นภาพนี้ลงพี่น้องคะเป็นภาพที่น่ารักมากๆ น้องโตเกียวนะคะเพิ่นก็ได้นอนกินนมหลับไปทั้งโตเกียวทั้งปะปีซันนะคะ พี่น้องเป็นภาพที่ดูแล้วมันเป็นอีหยังที่บ่ได้เติมแต่งพี่น้องเป็นภาพที่แอบถ่ายด้วยซ้ำพี่น้องน้องนาริตะเป็นคนถ่ายนะคะ พี่น้องคะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดูทีไรเราก็อดปลื้มใจไปกับแพรวพราวแสงทองบ่ได้พี่น้อง คนเฮาผู้หญิงเฮาต้องค่ะเขาบอกเลยว่าภาพนี้นะคะทำเอาเฮาเห็นแล้วก็ประทับใจเป็นความมันเป็นธรรมชาติพี่น้องคะเป็นธรรมชาติ คนเราน่ะต้องการครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วพี่น้องคะขอให้ฮักถ้าฮักโตเฮาก็ต้องฮักครอบครัวเฮานำสำหรับปะปีซันหรือว่าซันวงศธรก็เป็นอีหยังที่ตั้งแต่เปิดโตมาพี่น้องตามที่เห็นเพิ่นก็เสมอต้นเสมอปลายยายสิทธิ์เห็นนะคะ พี่น้องคะการกระทำหรือการแสดงออกของซันวงศธรนะคะ คือเพิ่นตั้งแต่เริ่มแรกก่อนเปิดโตได้ซ้ำที่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาดูแลน้องทั้งสองคนนะคะ คือเขามาเติมเต็มในจุดนั้นนะคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่น่ารักเป็นอะไรที่เบิ่งแล้วก็เป็นครอบครัวก็แล้วกันพี่น้องคะอยากให้หลายๆคน มองพี่น้องคะว่าเป็นครอบครัวก็แล้วกันพี่น้องอย่ามองเป็นอย่างอื่น ให้มองเป็นปัจจุบันให้มองเป็นครอบครัว ให้มองเป็นความสุขของเด็กๆ ความสุขของคนเป็นแม่นะคะ ที่สิ่งที่ขาดหายไปกะเข้ามาเติมเต็ม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามพี่น้องคะสำหรับคนที่คิดนะคะ คิดได้แบบนี้เฮากะเป็นการให้โอกาสหรือว่าเติมพลังบวกให้กับครอบครัวเพิ่นก็แล้วกันเนาะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดสำหรับยายสิทธิ์เองก็คิดอยากให้เพิ่นมีความสุขนั่นแหละพี่น้องคะที่ผ่านมามันกับอีหยังที่เลวร้ายถือว่าเป็นอีหยังที่ผ่านสิ่งที่เลวร้ายมามากๆสำหรับแพรวพราวแสงทองพี่น้องคะอยากให้นางมีความสุข อยากให้ครอบครัวมีความสุข อีหยังที่พอจะเยียวยาหรือว่าพอสิมาลุ่มมารวยกันได้กะ ขอให้มันผ่านพ้นไปเถอะค่ะพี่น้องคะขอให้เพิ่นได้สร้างครอบครัวใหม่ได้สร้างความสุข ต่างคนก็ต่างให้ความสุขเจ้าของไปเนาะพี่ว่าหลายๆคนเห็นภาพนี้แล้ว รับรองเลยว่าผู้ใดบ่มีความสุขกับแพรวพราวแสงทองก็คือคนที่คิดไปทางที่ลบก็แล้วกันพี่น้องคะถ้าพลังบวกเห็นแล้วต้องมีความคิดแบบดีใจปลื้มใจแทนแพรวพราวแสงทอง ที่มีคนเข้ามาดูแลน้องๆดูแลลูกนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำหน้าที่ของพ่อเด็ก แต่ก็ทำหน้าที่สิ่งที่ขาดหาย เข้ามาเติมเต็มให้กับครอบครัวก็แล้วกันพี่น้องคะเพราะว่าทางด้านซันวงศธรเพิ่นบอกตาใดพี่น้องคะเพิ่นบ่ได้มาทำหน้าที่แทนคำว่าพ่อ แต่มาทำหน้าที่สิ่งที่เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ นี่ก็ถือว่าเพิ่นเว้าน่ารักอยู่เด้ยายสิทธิ์ว่าเว้าแบบประนีประนอม แบบให้กำลังใจทั้งสองกำสองฝ่ายนะคะพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ที่แฟนคลับ FC ได้เห็นภาพนี้เพิ่นก็บอกว่า พี่รักเธอนะแพรว พี่เจอน้องบ่อยมาก พี่ก็ไม่กล้าทักด้วยความเกรงใจ เพราะเวลาทำงาน พี่ติดตามน้องมา 6 ปี ตั้งแต่คลิปที่น้องแพรวซื้อรถเบนซ์พี่น้อง อันนี้ก็คือแฟนคลับ FC เข้ามาทุกมือนี้บอกเลยว่า พลังของแพรวพราวแสงทองที่ออกมาคอมเมนต์นี่ก็คือเป็นอีหยังที่แบบเป็นพลังบวกให้กับแพรวพราวแสงทองนี่เยอะสำหรับแย่ซิดว่าส่วนดราม่าไม่ค่อยจะมีแล้วมีก็ไม่กี่เพจนะคะพี่น้องที่ยังความคิดเดิมๆนะคะพี่น้องคะฮ่าฮ่าพี่นาริตะแอบถ่ายน้องกินนมหลับน่ารักจังค่ะพี่น้องอบอุ่นมากเลยค่ะ อบอุ่นจังค่ะ โจ้วีรชัย ชัยเลิศก็ออกบอกว่าอบอุ่นจังนะคะสำหรับคนหลายๆ คนก็บอกแบบนี้อีหลีพี่น้อง จริงจ้าแม่ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ รักรักรักนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูปะปีกับน้องเกียว คงเล่นจนเมื่อยหลับปุ๋ยไปเลยด้วยกัน ชักอิจฉาครอบครัวนี้แล้วอบอุ่นจัง ไม่มีใครดีพร้อม100%นะคะ ทุกคนมีข้อดีข้อเสีย แค่ขอให้เขาปฏิบัติกับเราเสมอต้นเสมอปลายด้วยความจริงใจ ความน่ารัก สัมผัสได้เองโดยที่ไม่ต้องพูดสายตาและการกระทำมันฟ้องออกมาเอง ทั้งต่อหน้าและลับหลังคนที่รู้จักตน เราทั้งอดีตและปัจจุบัน และเขายังยืนยันที่จะเคียงข้าง และเดินไปกับเรา ไม่หนีไปไหนพร้อมที่จะเดินไปกับเราทุกสถานการณ์ อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างผิดบ้าง ยอมแก้ไขปรับปรุงถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้นึกถึงสิ่งดีๆ ที่มีให้แก่กัน แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้ว เมื่อเราเจอคนดีที่คู่ควรและขอให้เก็บรักษากันไว้ให้ดีนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ให้อภัยกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน รู้จักเอาใจเขาใส่ใจเรา และที่สำคัญคือให้เกียรติซึ่งกันและกัน โอ้โห พี่น้อง คอมเมนต์นี่คือยาวมากๆ พี่น้องคะ นี่คือพลังบวกของแพรวพราวแสงทอง ทุกวันนี้คอมเมนต์ที่ลบๆ แทบจะไม่มี คือเห็นความตั้งใจเห็นความรักที่สองคนเพิ่นมีความฮักที่จริงใจเสมอต้นเสมอปลายของพระเอกซันวงศธรกะยินดีนำแพรวพราวแสงทองให้มีความสุขมากหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นเพิ่นมีความสุข นี่คือโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวแพรวพราวแสงทองนะคะปะปีซันก็ทำหน้าที่ของปะปีซันอย่างเต็มที่เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ ขอให้ครอบครัวนี้มีความสุขมากๆค่ะสักของปะปีซันกับโตเกียวน้องนาริตะ ไว้กับแฟนคลับ FC ซัมนีนะคะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ